เทคนิคการฝึกว่ายน้ำฟรีสไตล์ ขั้นแรก เราต้องฝึกให้นักเรียนเป่าลมทางจมูก ช้าๆ ให้นานที่สุด ขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนฝึกกั้นลมหายใจ นอนเตะขาอย่างเดียว ไปให้ไกลที่สุด พออึดอัดอึดอัดเป่าลมออกทางจมูก แล้วก็กั้นต่อ อึดอัดอึดอัดเป่าลมออกทางจมูก แล้วก็กั้นต่อ จนกว่าลมจะหมด ดูว่านักเรียนสามารถเตะขาได้ไกลแค่ไหน ขั้นตอนที่สาม การใช้แขนและการหายใจเข้า ถ้าเราหายใจเข้าด้านขวา พอแขนซ้ายลง ไหล่ซ้ายยกเอียงมองด้านซ้าย เริ่มเป่าลมออกทางจมูก พอแขนขวากดลง ให้เป่าลมที่ผิวน้ำให้หมด แล้วเอียงหายใจเข้า ไหล่ขวายก ขั้นตอนการว่ายฟรีสไตล์ง่ายๆ มีแค่นี้